โอเค กลับมาอีกครั้ง ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนดูนี่ดิ บ้านเราใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่กลาง อย่าตีกันลูก อย่าแย่งดิฉัน โอ๊ย อ๋อ ล้อเล่นเหรอ กลับมาในช่วง เอาชีวิตรอด ยังไงให้ตายไว้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เนี่ย เราเผาอยู่เนี่ย เราต้องไปครับ แป๊บนึงนะทุกคน เราต้องไปตักทราย อุ๊ย อุ๊ย โตต่อหน้าต่อตาเลย อันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่หูฟัง เมื่อวานใส่อยู่นิดนึงก็ไม่ชัดเหมือนเดิม เก็บไปเผานะ มินิเวิลด์บล็อกอาร์ตดาวน์โหลดได้ทาง ทางอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เออ ไม่บอกหรอก เขาไม่ได้เป็นโฆษณา สปอนเซอร์เข้าได้ด้วยนะคะ ขายอะไรขายได้ ขายได้ทุกอย่าง ยกเว้นขายอันนั้น เออ ก็รู้ดี ใช่ นอกเว้นนะคะ หยุด มีคนมาถามบอกป้าละ โอ๊ย อย่า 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 หยุด เฮ้ย ทุกคน ช่องเราจะบินไหมอะ สาธุลูกขออย่าให้ช่องบินด้วยเด้อ ช่องดิฉันยิ่งจะไม่มีสาระอยู่เนี่ย เล่นไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็คือว่า เออ เออ เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งนึกได้ ว่า เราเล่นอันนี้ เอาตัวรอดยังไงให้ ให้ไม่ตายเนี่ย เอาชีวิตรอด มินิเวิลด์ ยี่สิบสี่ชั่วโมง อี พี หนึ่ง รู้ละ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ค่ะ เออ เพิ่งรู้ ครั้งที่แล้วลงคลิปไป ตัดต่อตั้งนาน คนดูเท่าไหร่ สี่คน ถ้าจะทำแบบนั้นนะทุกคน ไม่ต้องดู <laughs> เราเล่นนะคะ คนดูเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญที่คนติดตามกดถูกใจ เราเปิดช่องมาได้สองวัน เราทำช่องมาสองคลิปนะนะ คลิปแรกมันเป็นคลิปสั้นๆนั่นแหละ พอมารู้ทีหลัง อ้อ คลิปสั้นเหมือนเดิม อ้าย คลิปนี้จะลงเจอทะเลทราย เพื่อนลูก ลูก ก็ต้องเจอสัตว์ทะเลไหมอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ใช่เหรอ เรือทุกคนมันคราฟยังไงอะจำไม่ได้ อย่าดราม่าว่าทำไมสัตว์นะลูกในเกมนะคะ อย่าอิน เออ อย่าอินเกิน ไหนเพื่อน เพื่อนไปไหนเพื่อน ก่อนอื่นอันดับแรกเราต้อง save save ติ save เอาชีวิตรอด อาทิตย์หนึ่งเราจะลงสามครั้ง แล้วถ้า map parkour หรือ map ไขปริศนาเนี่ย ยังไม่รู้นะคะ เอาชีวิตรอดน่าจะลงสี่ครั้งดีไหม ช่วยคิดหน่อย เพื่อนเราบอกเจอทะเลทราย นี่ไงทะเลทราย ผิดตรงปกติ มันผิดปกติ เออใช่ มันผิดปกติทุกคน โอ้ย เหนื่อย คลิปนี้อาจจะได้ลงบ่าย เฮ้ยทุกคน เกิดอะไรอ๋อ นึกว่าเพื่อนเรา นี่ก็ตกใจไม่เลิก นึกว่าเน็ตตัวเองไม่ดี ใคร เนี่ยมันโตนี่ก็โตพร้อมกันพร้อมกัน อ่ะชกปึ๊บเพื่อน เพื่อนยืนงง เพื่อน เพื่อน เพื่อนยืนงงวะ เรามีความฝันบอกว่า เราจะมี ที่แคสเกมแบบนี้แหละ แล้วเราก็คิดคอนเทนต์ คอนเทนต์ เราจะมารีวิวของที่เราสั่งมาให้นะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่เราอยากรีวิว อาทิตย์หน้าแล้วกัน ทุกคน พรุ่งนี้เราขอพักได้ไหม ไม่ไหวจริงๆอะ จะมานั่งอัดคลิปอยู่แบบนี้หรอ ไม่ได้ ฉันสงสารคนตัดต่อเลย สงสารคนตัดต่อจ้า เจอเกาะ แกะ อะไร เจอแกะก็แปลก เกาะก็บอกเกาะ แกะก็บอกแกะ เราไม่มีเรือ เรามีเรือไหม มีเรือไหมเพื่อน มีเรือไหม มีเรือไหม วิ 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 เอ๊ะ เรารู้แล้ว ถ้าเราไม่ได้ไปถึง จะรู้จะ วิ ทีทีเดียวตา เราเป็น เทพไว้ ไม่ใช่ อุ๊ย เลือดเหลือหนึ่ง อ่ะ ทำยังไงก็ได้ ใช้ชีวิต หนึ่งชีวิต ให้อยู่ให้ได้ จนกว่าไปแล้วก็จะกลับมา ข้อความอะไรเนี่ย วาย วายเห็นยัง อะไร แป๊บพิมพ์ไป อะไร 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 ทำไม เจอคนป่า ไหนคนป่า ไหน เอ๊ะ อยู่นี้ อุ้ย หนูหนีแล้วกัน คำหยาบคายคำใดขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ขออภัยผู้หลักผู้ใหญ่อุ๊ยผู้ใหญ่ <laughs> รู้สึกว่าจะเขินนะใครตดอ่ะ <laughs> รอเล่นนะ อุ๊ย ทำไมหนูออกมา ดิฉันกลัวมัน มันจิก มันเคยอันนี้มันกัดฉันไหม ใช้ชีวิตด้วยหนึ่งชีวิต เฮ้ย เราไปอันนี้ไก่ดีกว่า เออ มัวแต่มาไร้สาระอยู่แถวนี้ ดีที่สุด ตะกี้ยังเห็นอยู่เลย ไข่ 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 อะไร เฮ้ย เฮ้ย อีหยังวะ คนป่า ลูก ฉันเหลือชีวิตเดียวนะ อย่า ไปดีกว่า มัวแต่วอแวแววออะไรอยู่ตรงนี้ เราจะเก็บข้อไก่ที่ฟักลูกไก่ เอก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 ไปด้วย เราจะให้มันผสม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 พัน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 กัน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  มีคนมาถามสีอะไรเจ็บปวดที่สุด สีทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ว่าฉันจะตอบอะไร โนโน ดิฉันไม่ตอบจ้ะ ลูกจ้ะ อุ๊ย อุ๊ย แม่แม่แม่โอ้ เกือบค้าง โอ้ เกือบ เกือบไม่มีชีวิตแล้ว เรามีท่าลงเธอฉันอยากจะเงียบจังเลย อันนี้เราจะไม่มีการ เราจะตัดแป๊บเดียวนะคะ ไปตอนที่ได้อันนั้นเลยนะ ปิ้งไปแล้ว ล้อเล่นไม่ไปหรอก ขี้เกียจตัด <laughs> นั่นสิ เธอทำไมฉันไม่เจออะ ทำไม ทำไมเราไม่เจอ ไม่เจอแล้วแต่ไปดีกว่า ไปง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้ก็คือว่าเราคิดว่าเราจะอัดประมาณตีสาม แต่ตื่นไม่ทันค่ะ ตื่นไม่ทันจะให้ดิฉันทำไง นอนอยู่ให้ผีมาเล่นให้ ไม่เอาจ้ะ อุ๊ย ขา อุ๊ย ทำไมมันกระตุกอะ ยืมหน่อยนะ ไปละ โอเค ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่รู้ มีอยู่สอง ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม ทำไม หูฝาด หูฝาด หูฝาดแน่ๆ อ๋อ สวนละโมดอก มีมัน มี มี มีเมล็ด มีเมล็ดข้าวไหมขอ ฉันขอ เอาของฉันขึ้นมา เธอจะให้ดีๆไหม ขอ ฉันบอกขอต้องขอ ขอ อะไรเนย อีกละเข้ามา เราจะป้องกันให้ดีนะคะ เราป้องกัน ภัยอันตราย แค่เรียก แค่เรียก เนย อะไร ว่าสั้น โอ้ยเธอ แกจะเดินหนีหาอะไร ฉันอุตส่าห์จะขังเธอนะ เธอเข้าใจไหม ถ้าจะขังเธอไม่ให้ หลุดพ้นออกไปไหน เด็ดขาด โอ้เลือดเหลืออยู่หนึ่ง ถ้าฉันโดนขึ้นมากระบองเพชร อยู่นิ่งๆนะ มันไม่อยู่นิ่ง เราจะ เอ้ยเอ้ย ชื่อ ชื่อ อะไร อะไรอะไรกัน มึงตีกูสิกล้าไหม กูเอาคืนอะ นี่แหละแหลกแหลกแหงแหลกแหง เอามาไหม เออฉันถามเอามาไหม เอามาไหม ไข่แกะ แกะกินอะไร จำไม่ได้ ไม่รู้ แกะกินอะไร ไปเลย ไปเลย ดอกดอก ลูกไม่รักเพื่อน ที่อยู่ของแกะฉัน กูอยากจะทุบทุบตีมัน ทุบทุบปัวปะปะปัวมัน โคตรโง่เลย เออ พูดจริง กูพูดจริง กูไม่ได้อ้างหัว อีกดอก ขอ บางทีฉันขออภัยนะ แค่นี้แหละ อี พี สอง เดี๋ยวต่อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ถึง แค่ร้อยไลค์ก็พอ คลิปนี้ถึงร้อยไลค์ ฉันจะแกล้งเพื่อนมา บ๊ายบายค่ะ